ทางประตูเพิ่นขึ้นไปบักกกพร้าวอยู่พี่น้อง อยู่ยอดพร้าว โอ้ ป้า ตั้งไผซะ ลิงบ่ลูก โอ้โจ้ย ลิงน้องเชอว่ะพี่น้องเอ้ย ไผมาบอกป้าดุงพี่น้อง <laughs> ไผน่ะลูก ลิง ใช้ลิงบอกป้าดุงแน่ ใช้ลิงนะ โอ้ย ลิง น้องเชอว่าลิง ตู้จ้า <laughs> ขอโทษขออภัยนะตู้เด้อ หลานว่าลิงบ่ลูก เอิดลงมาแล้ว เออ ลงมาทางเฮือนปาเตอร์แล้ว เอิด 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 ต้ม โอ้ย เกือบเป็นเฮือนปาเตอร์พี่น้องเอ้ย วู้ ไปเบิ่งดู ไป ลงผิดทางพี่น้องเอ้ย ไป ไป ไปเบิ่ง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปเห็นแต่ยอดพร้าวแก่แลอยู่นี่เนาะ ป๊าดโธ่ ทางอันวัดเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิบักกกพร้าวบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าเห็น <coughs> ทางประตูเพิ่นเน่งเชือกขึ้นไปอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นแต่เพิ่นหั่นใบพร้าว ง่าพร้าวหล่นลงมาแซวๆ เนาะ สูงอีหลีนี่ เดี๋ยวขึ้นไปเห็นขะแมมอยู่พี่น้องเอ้ย จักเห็นบ่เห็น ชึบ ว้า ผู้ สังเกตดีๆ เนาะ ประตูเพิ่นเนาะ
ประตูใส่เชือกบ่
<laughs> บ่ใส่ฮอดเชือกพี่น้องเอ้ย เลย ทางประตูจ้าเพิ่นสิบักกกพร้าวลง สงสัยเพิ่นสิมาสร้างกุฏิอยู่นี่เนาะ เพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าทางแม่น้องเชอว่ามาถวายน้ำสุดก่อน เพิ่นว่าเพิ่นสิสร้างกุฏินี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยย่านแม่นหันกกพร้าวกกนี่ลงบาดนี้เนาะ อยู่ปลายพุ้น ย่านสองต้นเลยได้นี่ เคียงกันนี่ ปุ้ม ลงมาเลย ฮึบ
อยู่ตัวนี้ตามครับ
ฮึบ พูน อ้าโต ยอดลงมาเลย พี่น้องเอ้ย ทางอันลุ่มพี่กับพี่ นั่งรอลุ้นอยู่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ก่อนอื่นก็กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็ลงมารับเอาสาวตาดำพี่น้องเอ้ย สาวตาดำลงมาดิ้นนำป้าเพิ่นเนาะ มาฮอดมาถึงก็ป๊าดโต เห็นทางประตูเพิ่นขึ้นไปบักกกพร้าวอยู่พี่น้อง อยู่ยอดพร้าว โอ้ ป๊าด ตั้งไผซะ ลิงบ่ลูก โอ้โจ้ย ลิงน้องเชอว่ะพี่น้องเอ้ย ไผมาบอกป้าดุงพี่น้อง <laughs> ไผน่ะลูก ลิง ใช้ลิงบอกป้าดุงแน่ ใช้ลิงนะ โอ้ย ลิง น้องเชอว่าลิง ตู้จ้า ขอโทษขออภัยเด้อตู้เด้อ หลานว่าลิง บ่รู้ <laughs> ลิงขึ้นกกพร้าวบ่น่ะ บ่แม่น บอกน้องเจือแน่ว่าพ่อตู้ขึ้นบักกกพร้าว <laughs> ไปบอกเราพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย เราคือสิบ่ได้ยินเสียงหลานว่าดอกเนาะ <laughs> มันอยู่สูง <laughs> น้องเชอ ไอเตอร์ ไอต้า สบายดีลูกหล่ะ สบายดี เฮ้ย สบายดี งามได้เดี๋ยวนี้นะ อย่าไปเฮ็ดของตู้จาได้ลูกละให้ <laughs> มะม่วงเราแฮงบ่ดก นี่อะพี่น้องเอ้ย มะม่วงในวัดปีแต่เก่านะ ป้า ง่าจนสิหัก ปีนี้มันมากระชอดกระแซะสองสามหน่วย ถามลุ้นมาชมเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิเอาลงแนวใดนี่เนาะ ยอดพร้าวสูงเกเดอยู่ปลายฟ้าพุ้นพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเด้อน้องเชอ มันหยังน่ะ ประตู ประตูเลยลูก บ่แม่นลิงนะ ลิง <laughs> ลิงขึ้นกกพร้าวบ่น้องเชอ ผู้เราก็นิ่งเชือกขึ้นไปพี่น้อง สิใช้เราสิดึงมาทางเฮา มีจักป่าบ่ เนี่ยเราดึงมาทางเฮาพี่แหละ ทางนั้นก็เป็นบ้านคนเนาะ มันก็สิเป็นเทือกกำแพงพี่น้องเอ้ย โต ปลูกไม้อะหยัง ผ้าเสียบแอวขึ้นไปเลยนี่ ตั้งเก่งดีประตู ลมก็ลมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลมแฮงเนาะ จับมันๆ เด้อ จักสิเห็นได้บ่พี่น้องเอ้ย ซูมให้เบิ่งกันเนาะ ผู้บ่ใส่ฮอดเสื้อเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ปลายอันผู้ ไอ้ดิน ดิน ดิน ประตูสิลงมาแล้วดิน ค่อยๆ เด้อตู้ จะบอกแล้วไง ตู้ในวัดเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เฒ่าอยู่เด้ แข็งแฮงขึ้นกกพร้าวได้เสยเนาะ สภาพก็สีมืดๆ แน่ หมากพร้าวเพิ่นก็หลายเติบได้ เพิ่นหานลงมา หานลงมาเนาะ ได้บ่ลูก ได้เก็บหมากพร้าวนำประตูบ่ เก็บหมากพร้าวประตูจ้าบ่ ตะกี้ว่าสิลงมารับน้องเซอร์แหละ มาอัปเดตเบิ่งสีเฮือนป้าเตอร์เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแล้วหรือบ่เนาะ พอดีว่ามาเบิ่งทางประตูเพิ่นบักกกพร้าวก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ลงมาแล้ว นี่พี่น้องเอ้ย เชือกแล้ว เราสิดึงไงเนาะ เราสิดึงกกพร้าวหล่นลงมาทางนี้ดินี่พี่น้องเอ้ย ผู้ <laughs> ไปดึงหน้าคอลงมาแม่งเนาะ <laughs> ไปดึงเชือกแล้วนี่ เพิ่นก็สิมาอันบักอยู่เหง้าตามเบิ่งอยู่เนาะ แล้วเพิ่นก็สิมาดึงลงทางนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าว่าบ่ดึงเชือกเนี่ยมันสิหล่นลงทางบ้านหลังคาหลังนั่นเนาะ ถ้าดึงแล้วเตอะ ถ้าเพิ่นบักกกอันทางเหง้าอันพี่ก่อนเด้อ เจ้าจึงดึงเชือกแล้วช่วยเพิ่นเด้อ อ๋อ มันก็หล่นลงมาทางพี่ได้ว่ามันโล่ง อย่าพาลูก อย่าพา ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งเก่งอีหลีพ่อตู้เพิ่น อายุ 60 กว่าเด้ค่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ลงมาฮอดข้างล่างแล้ว เราก็สิมาบักต้นมันบัดนี้เนาะ เพื่อเพิ่นสิได้ดึง ทางเณรน้อยเพิ่นก็ดึงเชือกอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ย ทางพ่อตู้ก็มาบักก้นมันอยู่พี้เนาะ สิได้ก้นลงทางนี้นะพี่น้องเอ้ย โอ้ ลมซ้ำ มันสิลงทางฝั่งนั้นพู้นแหละบัดนี้หลายกว่าเนาะ มันเอนทางนั้นน่ะ เราก็เอิ้นตู้ช่างมาดึงซอยอยู่พี่น้องเอ้ย ย้านว่าแฮงมันไปทางนั้นเบิดเนาะ มาแล้วลุงช่าง โอ้ ทางเณรเพิ่นก็ดึงเชือกอยู่พี่น้องเอ้ย สูงอีหลีเนาะ ต้นพร้าวนี่ก็ป๊าดโธ่ แต่ดนๆ เลย นั่นก็สิเป็นธาตุแม่ตู้ทวดพี่น้องเอ้ยเนาะ โตใหม่ๆ แน่เนาะ ถ้ามาเบิ่งตอนเพิ่นดึงลงพี่น้องเอ้ย อยู่นะเด้อ อยู่พุ้นนะเด้อ น้องเชอเพิ่นนั่งเฝ้าอยู่พุ้นพี่น้อง เปลี่ยนมือกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางลุงช่างมาซอยบักต้นบัดนี้เนาะ ทางเจ้าน้อยเพิ่นก็ดึงอยู่ <laughs> ส่วนหลายอยากเอนลงทางนั้นเนาะ ลมพัดไปมันได้เอนลงทางนั้นเลย เนี่ยดึงบ่แพ้เลย ไปแม่เตอร์ไปดึงซอยเพิ่น <laughs> ย้ายของแข่งกับเจ้าน้อยนี่เนาะ มาไกลๆ กันพี่น้องเอ้ย โดยลูก เปลี่ยนสามคนแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วเนาะ แต่ก่อนมันเป็นห้องน้ำพี่น้องเอ้ย หม่องนี้เนาะ เพิ่นทุบแล้ว เพิ่นย้ายห้องน้ำไปทางนั้นบัดนี้เนาะ เอิ้นชาวบ้านใกล้เคียงลงมาดึงซอยเนาะ ส่งสัญญาณดึงกันเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ลงอยู่เนาะ เพราะว่าลมพัดลงทางใต้พี่น้องเอ้ย บัดทางจัวน้อยเพิ่นว่าดึงขึ้นมาทางเหนือเนาะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง เชือกกะบ่ใหญ่เนาะ เชือกน้อย ไปเบิ่งเด้อลินเด้อ เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย เอิบ เอิบ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ยับเด้อ ยับเด้อ เด็กน้อยอย่าไปใกล้เด้อลูกเด้อ กองเชียร์เพิ่นก็หลายพี่น้อง แซวๆอยู่ ดึงเรื่อยๆเพิ่นว่าเนาะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอิดลงมาแล้ว เอิดลงมาทางเฮือนป้าเตอร์แล้ว เอิด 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 ต้ม โอ้ย เกือบเป็นเฮือนป้าเตอร์พี่น้องเอ้ย วู้ ไปเบิ่งดู ไป ลงผิดทางพี่น้องเอ้ย ไป ไป ไปเบิ่ง โอ้ กองเชียร์เพิ่น เออ ดึงลงผิดทาง คันว่าแฮงหน่อยอีกหน่อยนึง ย่านเฮือนป้าเตอร์พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ทันได้ขึ้นซ้ำ <laughs> เนาะ ไปน้องเชอไปเบิ่งเฮือนป้าเตอร์ไป รอดหรือยัง ไป ไปพี่ลูกน่ะ ไปเบิ่งเฮือนป้าเตอร์ไป กกพร้าวหล่นใช่น่ะ ไป ยังอยู่บ่ ไป พี่น้องเอ้ย เพิ่นดึงมาทางเหนือพี้ แต่ว่ามันลง อยากลงทางใต้เนาะ มันลม ตกใส่กำแพงเลยเมื่อกี้นี่ ไปย่างๆๆ ไปนำป้าไป ไปเบิ่งดู เฮือนป้าเตอร์เพแล้วจัก ไปเบิ่งดู หือ ใส ใสป้างามป้าหลานไปเบิ่งแน่ โอ้ โตโคโลอยู่พี้นี่
ไปทางใดจ้ะ
เป็นอะไร ผู้ดาวให้อีก ค่ารถมาเฮือนบ่น่ะตุ ขอบใจ โถ ประตูเนี่ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นขึ้นเก่งอีหลีเนาะเจ้าเนาะ ดินประตูให้ดิน ได้กินหมากพร้าว ว้า เป็นไงเตอร์ ว้า นึกว่าเฮือนเจ้าพี้ได้นี่ ติ ข่อยก็ว่าอยู่ นึกว่าเฮือนป้าเตอร์ หลังคาเฮือนป้าเตอร์แท้ว่านี่ว่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย
มาทางนี้พอดีเลย ด่วนเฮือนนี่นะ
เนาะ เพิ่นมาทางนี้เรียบร้อยแล้วกี้นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าลงไปทางนั้นครึ่งนึงเนาะ ป๊าด ขาดเป็นท่อนเลย เอ้า อาป้าตู้ให้อะ มีอยู่ ตู้ช่างเลากินอยู่กี้นี่ พี่น้องเอ้ย ขาดเคิ่งเลย ลงเลียบกำแพงเลยนี่เนาะ หยับเด้อลูก หยับเด้อ ถืกฟ้าจักหน่อยเพิ่นเด้ เนาะ กำแพงก็ตั้งแน่นดีๆ ติ บ่ได้มีบาดแผลเลยพี่น้องเอ้ย ใช่ ฮะ โอ้ย คันแม่นของลุงจ้อยนะบ่เหลือ <laughs> กี้นี่ข่อยกั้นใจลุงช่างเจ้า <laughs> เนี่ยนะแม่นเจ้าได้เฮ็ดงานยาวเลยเด้เจ้าว่า เนาะเชอ เชอไผขึ้นกกพร้าวลูก ไผขึ้นกกพร้าว ไผขึ้นกกพร้าว ฮะ ลิง มื้อนี้ยังว่าลิงอยู่ในประตูใช่แล้ว <laughs> น้องเชอว่าลิงขึ้นกกพร้าวนะ น่ะ เลาเอาขวานมาฟันเลย เจ้าสิว่าลิงจังเชอ เพิ่นสิสร้างหยังจั่ว เพิ่นเฮ็ดหม่องนี้นะ
เพิ่นสิสร้างกุฏิ
เออ เพิ่นสิสร้างกุฏิ ถ้าเว้านั่นศาลาอันเดียวกันบ่ บ่แม่นบ่
สร้างกุฏินอนให้ครูบา
กุฏินอนให้ครูบา อ๋อ โอ้ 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 พี่น้องเอ้ย แม่นๆ เวลาครูบามาแต่ทางบ้านอื่นเมืองไกลเนาะ เพิ่นก็ได้เตรียมเนื้อที่ไว้สร้างกุฏิเพิ่นว่าเนาะ เตรียมไว้รับครูบามาจากถิ่นอื่นแดนไกลว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยเตรียมความพร้อม มาพี้ลูกหล่า นี่นะประตูนี่ได้ จะเว้าลิงกี้นี่ ประตูหลานเว้าว่าลิง <laughs> เอาไว้ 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 ว้าตะ เราใส่ขวานนะเด้อพี่น้องเอ้ย ขวานสับเลย ต้นนี้บ่บักบ่ตู้ เอาไว้ต้น ละบักต้นเดียวพอติ เนาะ บักอีกนะต้นนี้ เรียบร้อยแล้วเฮือนประตูเนาะ <laughs> คันบักต้นนี้แหละใกล้กว่าต้นอันกี้ได้พี่น้องเอ้ย
บ่ อันนี้มันก็บ่ได้เอียงเด้ว่ะ
ก็มันต่ำกว่าเนาะ ได้ยอดพร้าวไปแกงไงเด้บาดนี้เนาะ ขวานก็ต้องชำนาญนี่เด้พี่น้องเอ้ย จั่งใช้เป็นเนาะ บ่ชำนาญก็สับหน้าแข้งตัวเองเด้ ตัดภาพมาทางอันหมากพร้าวที่ทางประตูช่างเพิ่นเอาให้ก่อน มีน้ำบ่ ใส่เข้าบ่ได้บ่แต่ เออ เชิญนะ เข้านำป้าเตอร์บ่ได้บ่ลูก ไป เข้าไปเบิ่งเฮือนป้างามอันป้าเตอร์เฮาไป ได้ฮอดไสเลย เฮือนสีฟ้า <laughs> เฮือนสีฟ้าพี่น้องเอ้ย ไอ้ตาว่ะ ปะลูกเข้าไปในปะ แม่พาเข้ามา เข้าไปเบิ่งมา มาพี้ พี้ พี้ ตัดภาพเข้ามาทางนี้ก็ลุงช่างเฮาได้ค่าจ้างสงสัยพี่น้องเอ้ย หลายหน่วยแท้นี่เนาะ คือได้หลายหน่วยแท้ ครูครูอยู่ ค่าบักกกเดียวนึงกะ อยากกินบักพร้าวไปขอกินนำลุงช่าง <laughs>
เลือกไปเอาแม่เลย
เอาไหมลูก ไปเจ้าไปหาหมากน้อยๆ ไป เอาไหม หมากน้อยเลย ไป เอาไหม มีน้ำอยู่บ่ เอา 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 เอา
คือดังกอกกอกอยู่ มีบ่นาง
มันแตกแล้วตัวนี้
น้อยได้มันหมาก
เอาตัวน้อย พอตัวน้อย
แม่งผ้าดอกเลยพุ่นน่ะ
ยังช่างยังขั้นตอนยังมานี่ น้องช่างเฮ็ด ทาขอบบ่
ทาขอบกับอันนี้
ทาขอบประตู งามแล้วพี่น้อง พี่น้อง FC เม้นมาบอกป้าเตอร์เมื่อวานนี่ว่างามงามงามพี่น้องเอ้ย สาวมาหน่อยติ
ทาสีเดียวกันเลย
โตหางคิดบ่ออก คิดบ่ทัน <laughs> ใช่เนาะ นี่ก็งามเด้อพี่น้องเอ้ย สบายตาดีเนาะ แจ้งจ่างป่างอยู่ ไปไปกินกินให้ป้า ป้าเตอร์ป้าให้ ไปพากันป้างามบ่จะป้า ป้า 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 ไปพาชุรางกินได้ปะ ให้ลุงช้างเพิ่นกินถ่า ลมเย็นจ่อยๆ พี่น้องเอ้ย ทางลุงช้างเพิ่นทาบานประตูเนาะ ยังเหลือแต่ขอบประตู บัดนี้ทางป้าเตอร์เพิ่นจะใส่สีขาวว่าซั่นเนาะ มื้ออื่นก็แล้วแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ไวดี ไป ไปลูกไป มื้ออื่นแล้วทาขอบมันบ่เตอ ทาตีนเฮือนนี่บ่ ไป แล้วคือสิเลิกงานแล้วมื้อนี้น่ะ เออ ค่ำแล้ว ไปเมือแม่บ่ บัดนี้แม่มารับเอาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นลงมานำป้าแต่เช้า โอ้ย เอ้า เกิบนะป้าเตอร์ ฝากมาแล้วป้าเตอร์ เกิบเพิ่น อย่าไป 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 เกิบจะหน่อยตาไป เออ เออ ไปยืนถ่า ยืนถ่า ไป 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 เอาเกิบกัน ไป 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 ป้าเตอร์ เกิบเพิ่นแน่ ไป ย่าง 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 ไม่ถ่าย อย่าไปใกล้ขวานประตูเด้อ แล้วซับจกอยู่ เอาไหม เอาไหมเด้อ น้องเชอได้หมากพร้าวน้อย ไผขึ้น <laughs> ไผขึ้น อย่าเฮ็ดพ่อของพุงนะ จน เออ จนแล้วบัด <laughs> ตะกี้ว่าลิง <laughs> ตะกี้ว่าลิงว่ะ วันนี้จนแล้ว วันนี้ป้าเตอร์ได้อันนั้น ป้างาม แล้วได้หมากพร้าวหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวคนแล้วบัดนี้ ป้าหาป้างามเขาถ่ายแล้วไง เลย เลยพี่น้องเลย อ่ะ ไป ไป สลาป้าลุงนะจ๊ะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พาตาดำมาหาน้ำในก่อนเนาะ ลมพัดเย็นจ่อยๆ เด้อ ระวังเด้อหัวลูก ถ้าว่าอัปเดตเฮือนสี อันสีเฮือนป้าเตอร์เพิ่นแล้ว มื้ออื่นนี่แหละ พอเบิ่งทรงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องสร้างเพิ่นก็เฮ็ดแล้ว รวดเร็วอีหลีพี่น้องเอ้ย สีเพิ่นก็แจ้งแจ้งเนาะ เข้มไว้ก่อนจักหน่อยมันก็อ่อนเพิ่นว่า ทางพี่น้องเพิ่นเม่นมาบอกเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางแม่ แม่ฮักหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นชดช่วยมาทางปะเตอร์จนแล้วเรียบร้อย ขึ้นเฮือนขึ้นซานเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ดีใจแทนปะเตอร์เพิ่นเนาะ โดย เอ้า สำหรับคลิปนี้แม่น้องเชอก็สิขอตัวลาแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาฮับตาดำเพิ่นเนาะ พอดีว่าเห็นทางยาพ่อเพิ่นเตรียมความพร้อมไว้ต่อเติมวัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยมาบักกกพร้าวเนาะ ทางแม่น้องเชอก็มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนเนาะ